แม่มีนักแสดงขายแว่นนะ เล่น เปลี่ยนเล่นกินไปเล่น
Hi everyone. สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหมเอ่ย Hi, hello, Xin chào Vietnam, Selamat malam Indonesia, Mabuhay Philippines. เป็นฟิลเตอร์ก่อน Xin chào เวียดนามอ่างทองพี่กบพี่มุกุทำอะไรอยู่คะ คิดถึงมากๆ Salam ฮาเลชมาคูบิ สวยช่ำ สะบัดเหรอ คิดถึงเหมือนกันค่ะ พรุ่งนี้เราเชียร์เราห้างดำซื้อแล้ว โอ้ย ขอบคุณครับ หลงรักมีเว้ย ประกวดอีกทีวันที่ยี่สิบ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็สามสิบ หาว่าวไปทัวร์หนู <laughs> หนูดีมันมึนดิ ประกวดวันที่เท่าไหร่บ้าง ใช้ชีวิตวันต่อวันของจริง ไม่รู้แผนอะไรเลยหนูดีนี่ ไม่เหนื่อยค่ะ นี่ไม่ได้อยู่บนรถบัส ไม่ได้อยู่บนรถบัสค่ะ อยู่บนรถตู้ อันนี้ต้ม ต้มหู <laughs> ต้มหูไหม อันนี้ตุ้มหูที่พี่รักให้เมื่อวานนะคะ สวยมาก เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณค่ะ เมื่อยบ่อีหลาบ่เมื่อยแหม ไปให้สุดเลยอยู่ที่วงการใช่ไหมสู้ค่ะ กำลังจะไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกที่หนึ่งค่ะ ไปทานส้มตำมาค่ะ แซ่บมาก อร่อยมาก ยำปลาดุกฟูที่หนึ่ง แกงเปรอะก็ที่หนึ่ง
ใช่
แล้วอีกแล้วกับมือ ไปโรงแรมอยากนอนกับใคร นอนกับใครก็ได้เลยค่ะ ไม่ติด ไม่ติด คนใส พี่เป็นคนใส คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ สวัสดีค่ะ เป็นคนลาดลีค่ะ พูดก็ไม่เนอหรอกเด็กลาดลีอะ ที่หนึ่งหลายอันใจ Love you from Indonesia love you too นั่งอยู่กับใคร นั่งอยู่กับพี่เฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่อิงฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่พี่ทีมงานค่ะ แล้วก็มีพีดีด้วย แกงเปิดคืออะไรก็คือแกงหน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวเราถึงสปอนเซอร์แล้วนะคะ ขออนุญาต ก่อนนะเร็วมาก บ๊ายบาย